สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับรายการ Notebook IT มีเรื่องคุยกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมนะครับ AdminPong ที่ในไลฟ์วันนี้อยากจะมาแนะนำนะครับ มาชวนคุยกับอีกหนึ่งโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่นะครับ ที่มีความน่าซื้อ หรือว่ามีความน่าสนใจ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมานะครับ หลากหลายรุ่น หลากหลายแบรนด์ แล้วก็หลากหลายประเภทการใช้งานนะครับ สำหรับในไลฟ์นี้ก็จะเป็น HP Victus 15 ซึ่งถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กเพื่อการเล่นเกมนะครับ โดยเฉพาะเลยของทางแบรนด์ HP แม้ว่าในฝั่งของ Consumer ปกติที่เป็นผู้ทำงานนะครับ เขาจะปรับชื่อแล้วเนาะจากHP Pavilion Envy Spectre เนี่ย แล้วก็ปรับเป็น OmniBook แหละ จะเป็น OmniBook 5 7 X ก็ว่ากันไป แต่ฝั่ง gaming เองเนี่ย ก็ยังยืนพื้นอยู่กับการเป็น Victus ที่เป็น Gaming Notebook รุ่นเริ่มต้นนะครับ ถ้าเป็นรุ่น บนกว่านั้นก็จะใช้คำว่า Omen เนาะ แบบ Omen by HP เลยนะ ไม่ใช่ HP Omen เลยนะ จริงๆแล้วอะต้องแบบ Omen by HP เหมือนจะเอาชื่อที่เป็น Gaming ขึ้นหน้านะครับสเปคเองก็เป็น Core i7 13620H การ์ดจอก็เบอร์ใหม่นะครับ RTX 5050 หรือ 5060 จอ Full HD 144 Hz นะครับ เรียกว่าแรงคุ้มแน่นอนกับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 38,910 บาทนะครับ ได้แรม 24 GB แล้วก็ได้ตัว SSD 512 GB นะครับ สำคัญเลยก็คือสีนะครับ ถ้าใครเป็นแบบสาวๆ แล้วก็ต้องการโน้ตบุ๊กเล่นเกมที่อ้าวกดผิดนะครับ ต้องการโน้ตบุ๊กเล่นเกมที่ดีไซน์แตกต่างอ่ะ ปกติโน้ตบุ๊ก gaming เนาะสีดำสีเทาอย่างมากก็อาจจะสีขาวใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ยสีชมพูนะครับ pink เลยแหละนะครับ เหมือนจะมีชื่อเรียกอยู่นะว่า pink อะไรนะผมก็ลืมชื่อว่ามัน pink อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละนะครับ เรียกว่าดีนะผมว่าทำให้ในตลาดเองเนี่ยมีตัวเลือกไงว่าถ้าใครชอบสีที่มันไม่เหมือนใคร อาจจะเป็นหนุ่มๆก็ได้ ที่ต้องการสีชมพูนะครับเป็น gaming ได้ แล้วก็สีชมพูด้วย เท่าที่นึกออกตอนนี้ที่เป็นโน้ตบุ๊กเล่นเกมแบบวางตัวเองเป็น position เล่นเกมอะนะ แล้วสีชมพูเนี่ย ไม่มีปะเหมือนจะไม่มีนะ อย่างมากคือพวกสีขาวอะพวก Acer Nitro อะไรเงี้ยไม่มีนะครับ นั่นแหละ ผมว่าก็ดูสวยดี แต่บอกเลยว่า Dimension Form Factor วิศวกรรมภายในนี่คือเหมือนเดิมนะ ในปีนี้เขาไม่ได้เน้นแบบปรับเยอะ เขาไปปรับเยอะพวก Omen น่ะ HP ในปีนี้อาจจะใช้หน้าตาเหมือนเดิมอยู่ แต่ก็มีสีที่แบบแตกต่างโดดเด่นมาให้เลือกซื้อกันนะครับ ก็ระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ แล้วก็ชวนพูดชวนคุยกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับคุณสมคิด คุณแมงปอขายสีนี้เลยหรือครับ ใช่ครับ ตัวนี้เลยเป็น i7 13620H นะครับ การ์ดจอเป็น RTX 5050 RAM 24 SSD 512 GB ส่วนว่าถ้าเป็นอีกสเปคหนึ่งที่เป็น RTX 5060 การ์ดจอที่แรงกว่าว่างั้นเถอะ ราคา 42990 เนี่ยจะเป็นสี Mica Silver นะครับ ก็ลองเลือกดู ถ้าถามผมก็ มันต้องอะไรล่ะ คือแม้ว่าเราพูดจะซื้อโน้ตบุ๊กสักทีนึงก็ต้องดูสเปคใช่ไหม แต่ เอาเข้าจริงเนี่ย ผมว่าสีเนี่ยก็สำคัญนะ คือถ้ามันโดนเส้นเนี่ย สีชมพูเนี่ยมันใช่เลย แล้วก็ผมเชื่อว่าณตอนนี้เองเนี่ย น้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับต้องเป็นน้องๆเนาะ น้องๆหลานๆนะครับรุ่นใหม่ๆเนี่ย หลานๆก็ได้นะจริงๆลูกผมหลายคนก็โตแบบโตมากแล้ว แล้วก็เชื่อว่าพ่อแม่หลายคนก็น่าซื้อคอมพิวเตอร์ให้เนาะโน้ตบุ๊กเนี่ย สาวๆเนี่ยเลือกสีชมพูก็น่ารักดีนะครับ ก็ดูน่ารักดี ผมว่ายังไงซะก็ มีสีที่มันแตกต่างให้เลือกในตลาดก็ดีกว่าไม่มี ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ก็มีขายแล้วล่ะนะครับอ้าว แอดไว้หมดแล้วเหรอโหขายดีจัดนะครับ หรือว่าของน้อยนะ ไม่เป็นไรนะครับ JB มีขายอยู่ จริงๆมีหลายร้านแหละ แต่ว่าผมเล็บหลักๆคือ2ร้านนี้ก็แล้วกัน โอ้แต่ว่าไม่แกะกล่องมาถ่ายเครื่องจริงเลยอ่ะฮะ แอดไวเขาแกะกล่องมาถ่ายเครื่องจริงนะ ขายดีจนหมดเนาะ ก็นี่ไง อันนี้เครื่องจริงป่ะวะ หรือไม่ใช่ ยังปกติ2ร้านนี้จะแกะกล่องมาถ่ายเครื่องจริง แต่ดูแล้วยังเพราะว่าถ้าแกะกล่องมาเฮ้ยหรือแกะวะ ผมไม่ชัวร์แล้ว เดี๋ยวนะ ผมขอเทียบก่อน มุมมันเป๊ะมากเลยเนาะ เดี๋ยวอันนี้ส่วนตัวแล้วสักครู่นะครับ ขอดูมุมเหลี่ยมดูเหลี่ยมดูมุมก่อน องศาเนี่ย คืออย่างนี้เครื่องจริงเนี่ยมันจะต้องมีแบตใช่ไหมล่ะ มันจะต้องมีแปะIntel Nvidia อะไรอย่างเงี้ย แต่เครื่องนี้ไม่มีอ่ะ แสดงว่าเอารูปนี้เหรอ แล้วก็มา die cut เปลี่ยนเป็น wallpaper ดำน้ำนี่เหรอ วายดำน้ำนะครับ Scuba Diving โอเค ไม่เป็นไร แซวเล่นเฉยๆนะครับ สเปคเทียบกับสีดำถือว่าเท่ากันหรือแพงกว่าครับ เขาเรียกว่า Mica Silver แต่ว่าผมว่าออกแนวเทาๆเนาะ ความต่างเนี่ยคือเราต้องเลือกทั้งตัวสีแล้วก็สเปคเลยครับ คุณแมงปอก็คือถ้าคุณเลือกสีชมพูก็มีเพียงสเปค i7 กับ 5050 เท่านั้น ถ้าคุณเลือกเป็นสีเทา Mica Silver เนี่ย คุณก็จะได้เป็น i7 แล้วก็ 5060 แค่นี้นะครับ ไม่มีแบบ จะเลือก 5060 ที่เป็นสีชมพูไม่มีขายนะครับเขาไม่ได้แบบมี variant มี trim เยอะขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าหน้าตา กับการที่เป็น Nitro ไม่ใช่ Nitro กับการที่เป็น Victus 15 เนี่ย ก็ตอบว่าตัวเลือกในตลาดณตอนนี้ที่เป็นคู่แข่งก็เยอะ นะครับ แน่นอน Acer Nitro V15 ก็ใช่ พูดถึงตัวที่เป็นหน้าจอ 15.6 นิ้วนะครับ แล้วก็ได้การ์ดจอเป็นเบอร์ใหม่นะ RTX 50 Series CPU เนี่ยอาจจะเป็น Intel Core i หรือว่าอาจจะเป็น Ryzen 200 ก็ได้แล้วแต่ แต่จะบอกว่าในโน้ตบุ๊กเล่นเกมอะนะครับ ซีรีส์เนี่ย แล้วก็ช่วงราคาสัก 30,000 บาทบวกลบเนี่ย จริงๆตัวเลือกเยอะนะครับ ต้องเยอะเยอะ แต่นั่นแหละผมว่าสเปคเราก็อาจจะดูส่วนหนึ่งใช่ไหมล่ะ แต่แม้ว่าผมจะบอกว่าสมมุตินะผมว่าสมมุตินะ เนี่ยผมดูแล้วโน้ตบุ๊กราคา 42,000 เนี่ย ผมว่าผมซื้อ Acer Nitro V16 S AI ดีกว่า ก็เงินจ่ายเงินเท่ากันจะได้เหมือนได้หน้าจอที่มันใหม่กว่าละเอียดกว่า ได้ความแรงที่มากกว่า ผมหมายว่ามากกว่านะ เพราะว่าด้วยตัวเครื่องเอง อะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วพอคนไปดูเครื่องจริงนะครับ หรือว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแบรนด์ HP มากกว่า ที่ออฟฟิศอาจจะใช้ HP อยู่แล้ว แล้วก็ซื้อใช้ที่บ้านเนี่ยก็อยากซื้อ HP ก็เป็นได้ จะบอกว่าบริบทมันก็หลากหลายเนาะ ไม่ใช่คนเราจะซื้อเพราะว่ามันโอ้โหคุ้มที่สุดแล้วในตลาดณตอนนี้ ก็ไม่ใช่ บางอย่างเราก็เลือกใช้แบบและทั้งฟังก์ชันเนาะที่เราจะได้รับกลับมาแล้วก็ emotion กับความรู้สึกที่เรารู้สึกกับสินค้ารุ่นนั้นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาดูสเปคก่อนดีกว่าอ่ะคุณแมงปอถามมาว่า รีวิวเมื่อไหร่ครับ V16S AI ตอนนี้ Nitro เนาะ Acer Nitro V16S AI ชื่อยาวเหมือนกันเนาะ อยู่ในกระบวนการตัดต่อนะครับ คาดว่าถ้าไม่ผิดพลาดประการใดน่าจะได้ดูภายในอาทิตย์นี้ อย่างเร็วน่าจะวันศุกร์ อย่างช้าน่าจะวันอาทิตย์นะ อันนี้ผมคาดการณ์นะก็เป็นได้ เพราะว่าถ่ายทำทดสอบ แกะฝาล่างชมและบ่นไปหมดแล้วในคลิปนั้นนะครับฝากติดตามด้วยนะ โอเค สเปคนะครับ ก็ 38990 บอกไปแล้วแหละ สเปคก็ไม่ซับซ้อนหรอกนะครับ ก็จะเป็น i7 136 13620H นะครับ ก็ไม่ใช่ CPU เบอร์ใหม่ ก็เป็น i7 73 รหัส H เนี่ย ที่มันก็หลายปีแล้วนะ แต่ก็ถือว่ายังแรงแล้วก็เพียงพอที่จะขับเคลื่อนกับตัวการ์ดจอแยก RTX 5050 ได้อยู่ ซึ่ง การ์ดจอเบอร์ใหม่นะครับ ก็ได้อะไรใหม่ๆ เรื่องของตัวสถาปัตยกรรมแบบใหม่นะครับ แรมการ์ดจอที่มากขึ้นเป็น8 กิก GDDR7 โหถือว่ายกระดับเลย แล้วก็พวก DLSS 4 ด้วยเนาะ ก็เรียกว่าถ้าใครคาดหวัง ว่าซื้อโน้ตบุ๊กยุคนี้แล้วมันต้องแรงขึ้นนะรุ่นนี้คือได้แล้วร้อนน้อยลงด้วย แรม 24 GB นะครับ ซึ่งก็เป็นแบบ DDR4 บัส 3,200 เมกะเฮิรตซ์ ก็ถือว่าให้แรมมาเยอะนะ กับโน้ตบุ๊กราคาต่ำกว่า 40,000 บาทแล้วกัน ไม่ต้องอัปเกรดแล้วนะ ผมว่า 24 GB ก็เพียงพอเหลือเฟือ SSD นะครับ M.2 นะครับ Gen 4 512 GB ก็เป็น storage ก็ถอดเปลี่ยนอัปเกรดได้แหละ หน้าจอ 15 นิ้วนะครับ เป็น Full HD Panel IPS 144 Hz Color Gamut sRGB ราวๆ 62% ก็ ถือว่าสีดีประมาณนึงก็แล้วกัน แต่ไม่ถึงแบบโอ้โหสีแบบสีตรงมืออาชีพขนาดนั้นนะครับ ประกัน 2 ปี On Site 1 ปีแรกมีประกันอุบัติเหตุด้วย ก็ถือว่าประกันเทพนะสำหรับ HP ผมเคยใช้บริการแล้ว คือทำได้ดีเลยแหละนะ รวดเร็วนะครับ อีกสเปคหนึ่งไม่ต่างอะไรกันเลย มีเพียงการ์ดจอนั้นที่มันแรงขึ้นนะครับ ก็ อีก step หนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เรียกว่าถ้าใคร จะบอกซื้อตามงบก็ได้ ซื้อตามงบ ต้องการความแรงก็จบตัวนี้ ถ้าใครชอบสีชมพูก็ซื้อตัว 389 นะครับ อันนี้อ๋อเดี๋ยวนะ ขอดูก่อนนะ อันนี้เครื่องจริง เครื่องจริง เครื่องจริง เครื่องถ่ายจริงของ JAB อันนี้ก็ถ่ายจริงเหมือนกัน นะครับ แต่ ต้องขอชมว่าทีมงาน JAB เนี่ย วัดแสงได้ ดีกว่า Advice นะ ในมุมของผมที่ถ่าย pack shot มาก่อน นะ ถ่ายงานพวกนี้มาก่อนเนี่ย ถ่ายสินค้าเนี่ยนะครับ ถ่ายรีวิวโน้ตบุ๊กนี่แหละ ถ่ายมาต้องเป็น10 ปีแล้ว อันนี้คือเนียนนะครับ รู้ว่าสีที่ตรงคือสีอะไร ความสว่าง brightness นะครับ shadow อะไรอย่างเงี้ย นะ อันนี้คือ over ไป over ไปหน่อย สีจริงต้องสีนี้ จะออกเทา โทนสว่างนิดนึง ไม่ถึงกับดำนะครับ โอเค ออกจากเรื่องถ่ายรูปดีกว่า <laughs> อ่ะ นี่คือเครื่องจริงนะ ผมขอ ref ละกันกับ ร้าน JB นะครับ ก็คุ้นเคยแหละ เว็บแคมเป็น 720p นะครับ บานพับกางได้ 115 องศานะครับ คีย์บอร์ดก็แบบfull size นะครับ Chiclet Island สไตล์ของตัว HP แหละ บางคนก็อาจจะเฉยๆ บางคนอาจจะชอบนะครับ มีnumpad มาให้ มีปุ่ม Copilot นะ ด้านบนก็เป็นช่องดูดอากาศเย็นเข้าไปนะครับ แล้วก็เป่าลมร้อนออกทางด้านหลัง พัดลม2ตัวแบบ ติดกันแบบนี้แหละนะ พอร์ตเชื่อมต่อก็ครบประมาณหนึ่งพวกพอร์ต USB Type A Type C นะครับ HDMI LAN ก็มีมาให้ แต่พอร์ต USB Type A เนี่ยได้มา 2 ช่องนะ ถือว่าน้อยกว่าแบรนด์อื่นก็แล้วกัน ถ้าถามผมการเชื่อมต่อไร้สายก็เป็น Wi-Fi 6E แหละ Bluetooth ก็เป็นเวอร์ชัน 5.2 5.3 นะครับ หน้าตาตัวจริงก็ประมาณนี้ คุ้นเคยกัน คือเชื่อไหมบางคนก็ชอบนะดีไซน์เนี้ย จริงๆ คือถ้าแบบไม่เอาอะ ไม่เอาอะดีไซน์ที่แบบ gaming จ๋ามันดูไม่ทำงานเลย เราคนทำงานที่เล่นเกมนิดหน่อย ก็เลยคาดหวังแหละ อยากซื้อโน้ตบุ๊กที่มันเล่นเกมได้ลื่น แต่ว่าหน้าตาเนี่ยขอดูทำงานนะครับ โอเค คราวนี้พามาดูสเปคแบบละเอียดไหม spec sheet ของทาง HP เองเลยนะครับ อ่านนิดนึงแล้วกันเนาะ อันนี้แล็ปท็อป HP Victus ผลิตมาเพื่อเล่นเกม PC ขั้นสุดยอด ด้วยโปรเซสเซอร์และกราฟิกที่ทรงพลัง ก็เขียนได้แหละนะครับ แต่ไงซะก็ต้องบริบทคือมันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ตัวเริ่มต้นของเขาที่เป็นการ์ดจอ RTX 50 เนาะมันก็ไม่ถึงกับขั้นสุดยอดหรอก สุดยอดเนี่ยมันต้อง Omen Max อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะดีไซน์เครื่องที่ทันสมัยและปราณีต อันนี้จริง อันนี้จริง ผมว่ามันก็ดู modern ดีนะ ดูไม่รุงรังดีจริง ๆ สมัยก่อนจะมีสีน้ำเงินด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มี อาจจะมีสีขาวด้วยซ้ำผมทันสมัยสีขาวก็นานมาแล้วเนาะโอ้ยาวจังที่เขาแบบพรรณนาถึงเนาะ Sustainable ประมาณนี้ แล้วก็ไปดูที่ตัว spec sheet ดีกว่านะครับ ผมขอย่อลงนิดนึง อีกนิดนึงนะครับ ก็เป็นสีชมพูนะครับ i7 ตามนี้แหละนะครับ 10 core 16 thread 4.9 GHz นะครับ RAM เอ้ยอ๋อ RAM เนี่ย ต้องบอกก่อนว่า เดี๋ยวนะ ผมผิดพลาดเหรอ เอ้า เดี๋ยวนะ ผมขอเช็คก่อนนะ ผมดูตอนนู้นอ่ะ มันเป็นแรม DDR4 โอเค ผมขอแก้ไขกันแล้วกันนะ ผมเขียนบทความนี้มาสักพักแล้ว เป็นแรม DDR5 นะครับ bus 5,600 เมกะเฮิรตซ์ขนาด 24 กิกะไบต์นะครับ ใส่มาแบบ 24 กิก 1 ตัวเลยนะขออภัยด้วย ขออนุญาตแก้ไขข้อมูลเนาะตอนนั้นผมหาข้อมูลที่ร้านร้านหนึ่งมันไม่ใช่เนาะช่างมันเถอะนะ SSD 52 GB นะครับไป Gen 4 หน้าจอนี่ผมชอบนะ เขาบอกเลยว่า 62.5% sRGB นะครับ ไม่ใช่100ชัวร์ ระบบเสียงก็เป็น DTS:X นะครับ Ultra เป็นลำโพง 2 ตัว แล้วก็ HP Audio Boost เว็บแคมอะแดปเตอร์ น้ำหนัก 2.29 กิโลกรัมนะครับ ความบางก็ 23.5 แล้วกัน ก็ถือว่าไม่ได้บางมากนะครับ แล้วก็เห็นเมื่อกี้นี้คำถามคือ ชอบ HP ตรงมีลำโพง B&O เนาะ เหมือนตอนนี้เขาจะเปลี่ยนแล้วนะ ถ้าเป็น HP พวก OmniBooks นะครับ ก็จะใช้เป็น Poly Studio แล้ว มีการย้ายค่ายเกิดขึ้น มันเคยใช้แหละ B&O นะครับ ส่วน HP รุ่นนี้ก็ยังเป็น B&O อยู่ ยังไม่ได้ย้ายค่าย เพราะว่ายังใช้ตัวแพลตฟอร์มเดิมอยู่นะครับ คุ้มครับ ผมคุ้มเลย RTX 50 Series ปีนี้ผมซื้อ 759 ยังรู้สึกคุ้มเลย มีให้ซื้อตอนนี้ครับคุ้ม ชีวิตนะ จะดีไม่ดีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับที่เมียอนุญาตนะครับ ผมก็เช่นเดียวกันนะหนีไม่พ้นจริงๆคุณไทยดูกูเดอร์นะครับ กลุ่ม Victus จะเป็น Military Grade เสมอไหมครับ ไม่ครับ ไม่ เท่าที่ดูมาเขาไม่ได้เคลมในส่วนนี้เลย แสดงว่าไม่ใช่นะครับ คุณสุด ธรรมหรือเปล่านะอาจผิดขออภัยนะ สุดทางหรือเปล่านะ รหัส H ใช่ไหมกับ HX นะครับประสิทธิภาพต่างกันเยอะมากไหมครับ เยอะ สำหรับผมเยอะ ถ้าเน้น performance จริงๆเนี่ย เพื่อ การทำงานหนักๆ รู้เลยว่าตัวเองเป็นคนตัดต่อวิดีโอ export ไฟล์ ต้อง processing อ่ะ นะครับ เลือก HX เถอะ เป็นในกลุ่มของแบบ advanced user power user นะครับ หรือว่าเล่นเกมจริงๆ จังๆ อะไรอย่างเงี้ยพอมีผลนะ ยังไงซะ สมมติจับคู่กัน การ์ดจอ RTX 50 เบอร์นี้ เบอร์เดียวกันนะ รหัส H กับรหัส HX เนี่ย ก็เฟรมต่างกัน อันนี้ก็พูดตามตรง เพราะมันแปรผันตามแหละ ว่าถ้าเป็นรหัส H เนี่ย เรื่องของตัวชุดความร้อนเนี่ยต่างๆ เนี่ย มันก็จะ support กำลังไฟได้ประมาณหนึ่ง แต่พอมันเป็นแพลตฟอร์มของตัว HX แล้วเนี่ย อะไรก็จะใหญ่โต อะไรก็จะพรีเมียมขึ้น ราคาก็แพงขึ้น แล้วมันก็แรงขึ้นตาม step นะครับ โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ ไว้ เจอกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับ ช่วงเวลา 3 ทุ่ม วันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ